สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณดี ชำนิ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดดอนสักมิตรภาพที่ สองสามหนึ่ง ได้รับมอบหมาย สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ผลสำเร็จของการพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดิฉันได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้จากผลสำเร็จของการพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดิฉันได้ใช้สื่อบัญชีคำพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ชื่อผลงานสื่อนวัตกรรม การพัฒนาการอ่านและการเขียนโดยใช้แบบฝึกทักษะบัญชีคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ จุดเน้นของสื่อนวัตกรรม การพัฒนาและการส่งเสริมการอ่านและการเขียน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อเปรียบเทียบการพัฒนาการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดดอนสักมิตรภาพที่ สองสามหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง กำหนดวันและเวลาในการฝึกทักษะ สอง เตรียมการฝึกทักษะสื่อสถานที่ที่ใช้ในการฝึกทักษะค่ะ สาม การฝึกทักษะและการเก็บรวบรวม ดำเนินการฝึกทักษะและเก็บรวบรวมข้อมูลดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง การฝึกทักษะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม อ่านออกเสียงคำ เขียนตามคำบอก และเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ แบบฝึกทักษะก่อนเรียน Pre-test ฝึกนักเรียนเป็นรายบุคคลตามสภาพจริง และให้คะแนนตามเกณฑ์ที่กำหนด กำหนดใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ หก สัปดาห์ สัปดาห์ละ ห้า วัน วันละ หนึ่ง ชั่วโมง รวม สามสิบ ชั่วโมงค่ะ สามจุดสอง การดำเนินการฝึกทักษะ การพัฒนาการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดำเนินการฝึกทักษะการอ่านในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที และเขียนตามคำบอกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที และเขียนเรื่องจากภาพเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือใช้เวลาหลังเลิกเรียน รวมเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เพื่อฝึกทักษะการอ่าน การเขียน และการเขียนเรื่องจากภาพ รวมเวลาเป็น หกสิบ ชั่วโมง ระยะเวลาการฝึกทักษะระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สามจุดสาม การดำเนินการหลังการฝึกทักษะ Post Test การฝึกทักษะจะใช้แบบฝึกทักษะฉบับเดียวกับแบบทดสอบก่อนเรียน และทำการบันทึกคะแนนเป็นรายบุคคล ใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ หก สัปดาห์ สัปดาห์ละ ห้า วัน วันละ หนึ่ง ชั่วโมง รวม สามสิบ ชั่วโมงค่ะ สามจุดสี่ ใช้แบบฝึกทักษะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบ ชุดค่ะ รายละเอียดของสื่อและนวัตกรรม ครูประเมินการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยใช้แบบฝึกบัญชีคำพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง จำนวน สามสิบ ชุด ชุดละ สี่สิบ คำ และครูได้สืบค้นภาพจากอินเทอร์เน็ต เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการดังนี้ค่ะ ชุดที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ อ่านออกเสียงคำ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จำนวน สี่สิบ คำ เขียนตามคำบอก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จำนวน สี่สิบ คำ และเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ จำนวน ห้าถึงเจ็ด บรรทัดค่ะ การอ่านออกเสียงคำ และการเขียนตามคำบอก ใช้แบบประเมินชุดเดียวกันจำนวน สี่สิบ คะแนนค่ะ รวมทั้งสองชุด แปดสิบ คะแนน การเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ เจ็ด คะแนน ผลที่ได้รับการพัฒนาการอ่านและการเขียนโดยใช้แบบฝึกทักษะบัญชีคำพื้นฐาน การอ่านออกเสียงคำ การเขียนตามคำบอก และการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้แล้วค่ะ
Teacher may I come in please? คุณครูคะขออนุญาตเข้าห้องได้ไหมคะ
Yes, you may.
Thank you teacher ขอบคุณค่ะคุณครู
Teacher may I come in please? คุณครูคะขออนุญาตเข้าห้องได้ไหมคะ
Yes, you may.
Thank you teacher ขอบคุณค่ะคุณครู
จำนัน สิ้นเปลือง อเวจี
ตำนาน พงไพร ลำเนา
ประวัติ ป้ายนิเทศ หงอยเหงา
เก่งมากค่ะ อ่ะวันนี้นะคะลูกเดี๋ยวเราจะมาเขียนบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ เราจะเขียนในชุดที่เท่าไหร่นะลูก
สี่สาม
โอเคหนูเขียนชื่อก่อนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะลูก
Thank you teacher Thank you teacher ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะเขียนให้สวยๆนะคะ หนูเขียนชื่อนามสกุลเลขที่เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียนแล้วค่ะ
อ้าวคำที่หนึ่งลูก จำนัน จำนัน สุขสันต์ สุขสันต์ คติธรรม หลังจากที่เราอ่านบัญชีคำพื้นฐานไปแล้ว หนูอ่านออกเสียงเก่งหรือยังลูก
เก่งแล้วค่ะ
อ่ะแล้วเขียนบัญชีคำแล้วลูก หนูเขียนได้ไหมคะ
เขียนได้ค่ะ
ในเมื่ออ่านก็ได้ เขียนก็เก่ง เรามาลองเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการกันนะคะ ชื่ออะไรนะลูกนะ เขียนชื่อด้านล่างเลยลูก เขียนชื่อนามสกุล
Thank you teacher ขอบ
เลขเอาให้หนูสังเกตรูปภาพลูก ให้ถามตัวเองว่ายังไงล่ะลูก
ใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่
แล้วหนูลองดูนะลูกนะ ว่าคุณธรรมหนูจะใส่อะไรลงไปนะคะ ถ้าหนูเข้าใจแล้วหนูลงมือเขียนได้เลยค่ะลูก สะกดให้ถูกต้องนะลูกนะ หนูเขียนเสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้วคุณครูจะให้หนูแต่ละคนออกมาอ่านของตนเองให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนดีไหมคะลูก
ดีครับ
อ่าน้องนิ้งออกมาอ่านให้เพื่อนฟังเลยลูก ปรบมือให้น้องนิ้งหน่อยค่ะ
เรื่องความเมตตาต่อสัตว์ ในตอนเช้าวันเสาร์ ข้าวได้มาที่สวนสาธารณะ เพื่อมาให้อาหารนก
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะลูก